สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Station จากหลายเดือนที่ผ่านมาก็เป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งประเทศไทย ลาว แล้วก็กัมพูชา มีสงครามโซเชียลกันเกิดขึ้น โดยเฉพาะประเทศกัมพูชากับไทย ที่มีข้อโต้แย้งกันเกิดขึ้นในเรื่องของศิลปะและก็วัฒนธรรม และในส่วนของมหกรรมกีฬาซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นณกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา และก็เพิ่งจบไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นอกจากทางด้านของมหกรรมกีฬาซีเกมแล้ว ในส่วนของกองทัพบกก็ยังได้จัดกีฬาในส่วนของสานสัมพันธ์สามแผ่นดินเพื่อสร้างความมั่นคง ความสงบสุขระหว่างชายแดนไทย สปป.ลาว และกัมพูชา ที่ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ จังหวัดอุบลราชธานี พลตรีหญิงสิริจันทร์งาทอง รองโฆษกกองทัพบก ได้กล่าวว่ากองทัพบกดำรงนโยบายสานสัมพันธ์มิตรประเทศอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะความร่วมมือตามแนวชายแดนและพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สอง ภูมิภาคทหารที่สี่ กองทัพบกกัมพูชา แขวงจำปาสัก สปป.ลาว และส่วนราชการพลเรือนจังหวัดอุบลราชธานี จัดกิจกรรมสร้างสัมพันธ์สามแผ่นดินในพื้นที่ชายแดนในจังหวัดอุบลราชธานี จัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์สามประเทศ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีในสี่ประเภทกีฬา ซึ่งก็ได้แก่ฟุตบอล เปตอง วอลเลย์บอล และกอล์ฟ มีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันร่วม สองร้อยสี่สิบ คน โดยมาจากกัมพูชา หกสิบ คน สปป.ลาว หกสิบ คน และจากไทย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ในพิธีเปิดมีพลโทเจียโซเพีย รองผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่สี่ กองทัพบกกัมพูชา พร้อมด้วยนายอำนวยสุริยการ หัวหน้าแผนกการต่างประเทศ สปป.ลาว และพลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์ ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี กองทัพภาคที่สอง เป็นประธานร่วมในพิธีเปิด และหลังจากนั้นเป็นการแข่งขันฟุตบอลเปิดสนาม ระหว่างทีมกองทัพภาคที่สอง กับทีมแขวงจำปาสัก สปป.ลาว พลตรีหญิงศรีจันทร์ได้กล่าวต่อว่าผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ระบุถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการกีฬาเชื่อมสัมพันธ์ในครั้งนี้ว่า เพื่อให้หน่วยทหารและส่วนราชการตามแนวชายแดนของทั้งสามประเทศ ได้มีกิจกรรมร่วมกันพัฒนาความสัมพันธ์ โดยใช้กีฬาเป็นสื่อกลางอันจะส่งเสริมความมั่นคงตามแนวชายแดนให้ยั่งยืนและมีเสถียรภาพ อย่างไรก็ตามการจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ผ่านการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ เป็นไปตามแนวเจตนารมณ์ของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก และผู้นำทางทหารกองทัพประเทศเพื่อนบ้านทั้งสามประเทศ ที่มีแนวความคิดการจัดกิจกรรมร่วมกันอย่างหลากหลาย เพื่อสานสัมพันธ์และสร้างความสงบสุขอย่างยั่งยืนในพื้นที่ชายแดน ทั้งนี้กองทัพบกก็ได้นำสื่อมวลชนส่วนกลางเดินทางลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อชมบรรยากาศกิจกรรมสานสัมพันธ์ พร้อมรับทราบข้อมูลการปฏิบัติงานของกองกำลังป้องกันชายแดนกองทัพบก ในพื้นที่อุบลราชธานีและศรีสะเกษในวาระเดียวกันด้วย และแอดก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า กีฬาจะสามารถเชื่อมความสัมพันธ์และสร้างความมั่นคงให้กับทั้งสามประเทศได้อย่างยั่งยืนจริงๆ สำหรับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างไรก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติม เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และทัศนคติซึ่งกันและกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดคงต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ